ชื่อนะครับ แต่ว่ามาเป็นโรงหนังอ่า
ฮะ
theater ที่สองครับ
theater สอง
มีใครอยู่ theater สองครับ
theater สองครับยกมือหน่อยเอาละเอาละและผู้โชคดีก็คือ
อ่าอ่าอ่า C D สิบเอ็ดครับ
D
D สิบเอ็ด
สิบเอ็ด D สิบเอ็ดอยู่ไหมครับ
คนไหนครับคนไหนครับ
อยู่แล้วยกมือครับ theater ที่สองที่ D สิบเอ็ดมาเลยครับ
อ่า
เชิญบนเวทีนะครับ เดินมาดีๆนะครับเพราะอยู่ในท่ามกลางสายตาของผู้ที่อิจฉาคุณทั้งนั้นเลยนะฮะ เพราะคุณคือผู้โชคดีนะฮะ ที่จะขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้เพื่อรับของรางวัลจากเรานะครับ นี่คือรางวัลนะฮะแรกนะครับ ซึ่งเรานะฮะก็จะมีนะครับ เอ เอส Premium Set นะครับมอบให้แล้วก็ยังมีเสื้อทีเชิ้ตนะครับจากภาพยนตร์นะครับ Independence Day ด้วยนะครับนี่จัดให้แบบนี้เลยนะครับ แหมแหมแหมมือสั่นเชียวนะเธออยู่ข้างเจมส์จีมือสั่นเชียวนะเธอ อะไรอะไรอะไร คืนนี้ไม่อาบน้ำแล้วเนี่ย โอเค ได้ภาพแล้วนะฮะ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง เออขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแต่นั่นแหละคุยแต่พี่คุยไอ้ไอ้ไอ้ ทำไมทำไมทำเกินนอกเหนือ ทำเกินนอกเหนือเลยตีเลยเอาละครับรางวัลที่สองครับรบกวนพี่เอาครับ
อ่า รางวัลที่สองครับ
ครับ และผู้โชคดีได้แก่ให้เจมส์จีประกาศนะครับ
โรงที่สี่ครับ theater ที่สี่ ใครอยู่ theater ที่สี่บ้าง C C หกครับ
สี่หกครับอยู่ไหนครับ
C หกครับ
theater สี่ C หก
theater สี่ C หก
อยู่ไหมครับ
โอ
อยู่ไหมครับเห็นมาไกลๆเห็น
้ มาไกลๆมาไกลๆครับ
ไม่งั้นจะจับใหม่แล้วฮะอ๋อมาแล้วเดี๋ยวแบบรีบวิ่งมาเชียวเชิญเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ผมต้องใช้เวลาในการเบียดฝูงชนหน่อยนะฮะ ขออนุญาตขออนุญาตให้น้องเข้ามาหน่อย
ด้านหลังครับ
นี่คือผู้โชคดีนะฮะท่านที่สองนะครับ โอ้โหวันนี้มีความสุขมากเลยครับพี่แอ๋วนะครับเนาะ นี่นะฮะ เอาล่ะ และนี่คือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับมาแล้วเอาปรบมือหน่อยพวกเรา ด้วยความอิจฉาริษยาเนาะ อิจฉาเขาเหลือเกิน นี่ฮะ เอ๊พี่ท่านนี้อยากจะยืนข้างน้องก้าวหรือว่าน้องเจมส์จีกันแน่
ไม่น่าใช่ผมครับ
ไม่แน่นะเจมส์จี บางอย่างมันไม่แน่นะเจมส์เห็นไหมเห็นไหมเขาเหล่คุณแล้ว
เออเห็นไหม
เขาเหล่คุณแล้ว โอเคโอเค เธอลองลองจับแขนสิเจมส์จีลองจับแขนสิโอ้ยมีอาการมีอาการเห็นไหมมีอาการ
อย่าไปแกล้งพี่เขาเลยครับ
โอเคโอเค
อ่าขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเอาเลยสิ อีกหนึ่งครับมาลุ้นกันนะมาลุ้นกันนะที่นั่งตรงนี้ดวงเป็นไงฮะ เริ่มไม่มีอีกแล้วเหรอฮะอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งรางวัลนะฮะมา
รางวัลสุดท้ายใช่ไหมครับ
รางวัลสุดท้ายครับผมพี่แอลนะครับรบกวนพี่แอลเป็นคนจับเลยฮะ
รางวัลที่สามแล้ว
ผู้โชคดีของเราจะเป็นใคร แต่แต่แต่
โรงหนึ่งเลยครับ theater ที่หนึ่ง
Theater หนึ่ง
โอ้คนเยอะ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 
หนึ่งไอ้ที่ห้านี่อดเลยนะฮะ จบตรงนั้นเลย
Seat D สิบครับ
Theater หนึ่ง seat D สิบอยู่ไหมครับ
D สิบครับ
เข้าห้องน้ำก็อดเลยนะฮะ seat D สิบ
เอาเอาอ๋ออยู่นี่ฝั่งนี้
ใช่เหรอไหนบอกว่าลงห้าไง มั่วหรือเปล่า ดูก่อน ใช่ไหม นั่นไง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 
หาอยู่หาอยู่
ใช่ไหมให้ทีมงานดูซิอ๋อถูกต้องนะฮะ
อ่า นี่ D สิบครับ
ว้าวพวกดวงตกอดอีกแล้ว <laughs> อะไรอะไรมาชวนถอด
เชิญครับเชิญ
อะไรอะไรอะไร เอาเลยครับยินดีด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านนะฮะ โอ้ยโอ้ยแหมแหมแหมเลยเจมอีกแล้วโอ้ยโอ้ย เธอเธอเอามือโอบกอดเจมส์ดิเธอ ขออนุญาตพี่ปิ๊กด้วยนะครับ เอาละครับโอเคครับขอบคุณมากด้วยเช่นกันนะครับนี่คือรางวัลพิเศษที่มอบให้ผมเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยครับพี่แอ๋วพี่แอ๋วมีอะไรอยากจะ กล่าวสักนิดหนึ่งไหมฮะสำหรับวันพิเศษวันนี้
ค่ะก็ไม่ทราบจะกล่าวอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ แต่คิดว่าทุกๆท่านคงมีความสุขแน่นอนค่ะ เราในฐานะเอ่อเอ่อของ เอ เอส เนี่ยก็มีความสุขไปกับทุกท่านที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมาก ขอบคุณน้องเจมส์ขอบคุณ น้องก้าวและแน่นอนพิธีกรน้องเป้นะคะพิธีกรที่น่ารักที่สุดนะคะของงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แอ๋วด้วยครับโอ้ยได้มีคนเรียกน้องเป้เราชื่นใจมากเพราะไปไหนมีแต่คนเรียกพี่เป้พี่เป้ตลอดเลยนะฮะน้องก้าวเราเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกของน้องก้าวได้ร่วมงานที่แบบ
ค่ะ
exclusive แบบนี้
จริงๆ ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ชอบมากๆ ดีใจแทนลูกค้า เอ เอส มากๆ ค่ะ ที่เอ
เนาะ
เอส เนี่ยมีกิจกรรมสุดพิเศษขนาดนี้นะคะ มีทั้งแบบได้ส่วนลดดูหนังนะคะได้แบบชิมอาหารอร่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีเครื่องดื่มอร่อยๆ ด้วย
โอ้โหเรียกว่าพิเศษมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีความสุขแล้วก็สนุกกันไปแล้วก็ได้ใกล้ชิดนะฮะกับศิลปินของเราด้วยเจมส์นะครับเจมส์
ครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกมากครับ ถ้าเกิดว่า
ครับ
ใครดูมาแล้วเนี่ยแสดงว่าอายุแก่มากแล้ว
ขอบคุณมาก
เพราะว่านี่ก็รีเมค <laughs> เอาไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่
โดนไปทั่วหน้าเลยครับเจมส์ครับ คือทุกคนดูภาคหนึ่งพี่แอลถึงจะชี้ตัวเองฉันดูมาแล้ว ภาคแรกไอดีโฟฉันก็ดูเอออย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับอันนี้ก็มาทำอีกรอบหนึ่งก็เรียกว่าเป็น
อ๋อฉันชอบมากด้วย
แต่ก็เรียกว่าเป็นเป็นหนังที่สนุกมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนดูกันแล้วก็ดีใจนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกเหมือนทุกครั้งเลยครับ ที่มีลูกค้า
อ่า
เอ เอส มาครับ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วนี่ก็มา Civil War กัน แล้วก็เดี๋ยวต้องมีหนังยักษ์อีกหลายหลายหลายๆเรื่องเลยครับในปีนี้
อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกัน
อ่า ต้องติดตามต้องติดตามครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอน้องเจมส์นะครับในอีกหลายๆพื้นที่
ครับผม
ที่เราจะไปกันนะครับเพราะเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าเราจัดกันตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
น้องก้าวก็จะตามไปด้วยถูกไหม
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ
เออต้องไปสิสวยแบบนี้น่ารักแบบนี้ก้าวก้าวก้าวเคยดูไหมไอดีโฟภาคแรกเลย
ไม่เคยอ่ะ เกิดมาก็มีฮอร์โมนแล้วพี่
ก็ โอ้ เกลียดก้าววันนี้แหละ แต่เจมส์ทันไหมเจมส์ทันไหม
ไม่ทันไม่ทันครับ
ไม่ทันเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ได้เคยดูย้อนหลังบ้างไหม
เคยดูเคยดูย้อนหลังครับ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบหนังเรื่องนี้สนุกมากครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยมีพี่บอกว่าโหนี่เรื่องนี้มันมากเลยนี่ยิ่งรอบใหม่ที่จะเข้าไปดูกันเนี่ยครับบอกว่าสนุกมากๆครับ
โอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้ดูภาพยนตร์ด้วยกันนะฮะแล้วก็กับน้องเจมส์ด้วยเช่นกันแล้วก็น้องก้าวด้วยนะครับเอาล่ะ
อืม
วันนี้อย่างที่บอกไว้ว่าเรายังมีความพิเศษนะครับที่จะมาเพิ่มเติมให้อีกนะครับกับการมอบโชคให้กับลูกค้าคนพิเศษของทาง เอ เอส ของเรานะครับจำได้ใช่ไหมครับว่าดอกกุหลาบยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมครับ ชูดอกกุหลาบดูหน่อยครับ ให้คนไม่มีช้ำใจเล่น พี่แอลยังไม่มีเลยพี่กุ้งก็ไม่มีเอาละสิเอาละความพิเศษเนี่ยนะครับมัน
อ่า พิเศษยังไงครับ
มันอยู่ที่แท็กโลโก้ครับน้องเจมส์
อืม
มันมีแท็กโลโก้อยู่ถูกไหมฮะ
หมุนกันดูกันใหญ่เลยทีเนี้ยครับ
เอาลองดูครับลองดูครับแล้วแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ด้านหลังของแท็ก
แล้วแล้ว
จะมีลายเซ็น ของก้าวและเจมส์
แล้วแล้วแล้ว
ของก้าวและเจมส์ใครที่มีลายเซ็นของก้าวและเจมส์ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ มีไหมครับ มีไหมเอามีแล้วหนึ่งท่าน นี่ลายเซ็นอะไรครับลายเซ็นของใครเดี๋ยวมาดูกันหนึ่งท่านมาแล้วนะฮะอีกท่านอยู่ไหนครับมันต้องมีอีกหนึ่งท่านด้วย
อ่าอยู่นี่อยู่นี่ครับด้านนี้ครับด้านนี้
เจอแล้วนะครับ
อ่ากำลังขึ้นมาครับ
ว้า แขกผู้มีเกียรติดีนี้โซนนี้ครับ มีบ้างไหมฮะ ทำไมตัวตกตลอดเลยฮะ โอ้ยฮวงจุ้ยฝั่งนี้ไม่ค่อยดีนะ ตายละเอาละนี่คือผู้โชคดีของเราพิเศษสุดๆมอบให้ตรงนี้นะฮะ ดูก่อนดูก่อนน้องก้าวนี่ใช่ลายเซ็นน้องก้าวไหม
ถูกต้องแน่นอนค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมครับน้องเจมส์
ใช่ครับใช่ครับอ่า
เอาละ ชื่ออะไรครับพี่ครับ
ชื่อชัย
พี่ชัยนะครับคุณอะไรครับ คุณแอร์นะครับแหมคุณแอร์เลทแต่เจมส์ตลอดเลยนะไม่ยอมมองหน้าผมเลยเอาละเดี๋ยวเรามอบของรางวัลพิเศษให้ก่อนนะครับเป็นความอบอุ่นนะครับที่เรามอบให้จากน้องอุ่นใจ เอ เอส ของเรา เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็สงสัยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ว่าคืออะไรนะครับน่ารักไหมอยากได้ไหมอยากได้เนาะผมก็อยากได้ แล้วได้ยิ่งได้จากมือของน้องก้าวแล้วเจมส์จิมันมันอุ่นใจมากๆนะฮะ มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า น้องเจมส์ครับมันคืออะไรครับน้องเจมส์
ครับ
มันคืออะไรครับ
แกะนิดนึงแกะนิดนึงครับ
แกะดูเลยดีกว่าครับน้องก้าวครับมันคืออะไรครับ นี่ครับพี่ชายชื่อน้องก้าวแกะประหนึ่งเป็นสามีภรรยากันเลยนะฮะพี่ชัยฮะเอามันคืออะไรครับน้องเจมส์
ผ้าห่มครับ
ผ้าห่ม ห่มเลยไหมล่ะ โอ้ย อุ่นไหมอุ่นไหมถามจริงอุ่นไหม เธออย่าเพิ่งอุ่นสิอุ่นไหมถามอ้าว ตอบก่อนตอบก่อนอุ่นไหมครับ อุ่นไหมอุ่นอีกไหมอยากได้อุ่นไออุ่นกว่านี้ไหม อ๋อพอแล้วพอแล้วแค่นี้จะเขินได้เขินเจมส์จะตายแล้วทางฝั่งพี่ชัยล่ะครับอุ่นพอไหมครับ พี่ชัยเขินเนาะ อยากได้ไออุ่นจากน้องก้าวได้ไหมฮะ นิดหนึ่งเล็กน้อยอ่ะก้าวนิดหนึ่งนิดหนึ่งก้าวขออนุญาตขออนุญาตอ่ะ โอ้ยปิดแล้วพี่เป้ก็อยากได้ไออุ่นด้วยอ่ะก้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป้ใจเย็น
ก้าวได้แต่รูปหลัง อะไรคือการรูปหลังคือไออุ่นขอบคุณมากก้าวโอเคถ่ายภาพตรงนี้สักภาพหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะฮะกับบรรยากาศความอบอุ่นแบบนี้นะฮะที่มอบให้ โอเค นะฮะอิจฉาเขาเนาะ เออข้างล่างดูตาเราห้อยมาก เธอนอกจากดวงตกแล้วตาเธอตกด้วยเธอจริงๆตาเธอตกมาก <laughs> เอาละ นี่เรียกว่าพิเศษแล้วใช่ไหม ขอโทษ เอ เอส มีอีกอ่า เอ เอส จัดให้อีกขออุปกรณ์ครับ
พิเศษกว่านั้นครับ
ขออุปกรณ์ครับพี่ทั้งสองท่านอย่าเพิ่งไปไหน มีอุปกรณ์เพิ่มเติมมา นี่คือแผ่นกระจก แผ่นกระจกอันนี้เดี๋ยวเราจะไปประกอบร่างให้มันเป็นกรอบรูป
ครับ
เพราะว่าเราจะถ่ายภาพนะฮะของทั้งคู่นะครับแล้วก็จะใส่ลงกรอบรูปให้เดี๋ยวเราเริ่มจากน้องก้าวก่อนเนาะ
อ่าครับ
ให้เจมส์ได้คุยมุ้งมิ้งกับแขกผู้มีเกียรติของเราไปก่อนมุ้งมิ้งจุ๊บจุ๊บอ่า เดี๋ยวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรก่อนนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ทางก้าวแล้ว เรามาดูความพิเศษว่าสิ่งนี้พิเศษอย่างไรนั่นก็คือเดี๋ยวเราเคยดูเกาหลีเขาเล่นกันไหมเขาก็จะเอา แผ่นกระจกนี้แก้มแนบแก้มข้างๆกันและกันอ่า แก้มด้านนี้ของพี่ชัยแก้มด้านนี้ของพี่ก้าว พร้อมไหมล่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามอึ๊บ อ้าว ฟินละคืนนี้กลับบ้านเลยจิ้นไม่รู้จะจิ้นยังไงแล้วอ้าว พี่ชัยมีภรรยายัง เอาเลยเว้ยเฮ้ย เอาเลยเว้ยเฮ้ย รับผิดชอบตัวใครตัวมันเลยเว้ย พี่พี่เล่นหนักมากเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายรูปไปยังอ่ะถ่ายยังถ่ายได้แล้วนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะอัดภาพนี้ใส่กรอบนี้พร้อมแล้วก็กระจุกของน้องแก้วสักจุกได้ไหมได้แล้วนะครับจุ๊บนะจุ๊บนะ เอ้ย รถมาเอาปรบมือน้องแก้วกับพี่ชายเลยครับ perfect perfect นะฮะเอาละคราวนี้มาคู่นี้บ้าง เชิญด้านหน้าเลยครับ พร้อมไหมพร้อมไหม แหมมาถึงจุดนี้แล้วไม่พร้อมได้อย่างไรฉันรอมานาน ฉันพร้อมค่ะตอบชัดเจนมากอ่ะโอเคพร้อมนะพร้อมนะโอ้ยโอ้ย
เราส่องดูก่อนว่ามันใสหรือเปล่า
เหรอ
ใช่กลัวมี
เอออ่ะเดี๋ยวพี่เป้จับให้เดี๋ยวพี่เป้จับให้
ครับผม
หนึ่ง อ่ะหนึ่งอ่ะเชิญครับหนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่เป้
ก็อยากจะได้ moment กันบ้าง
เออเล่นกันไม่นัดกันเลย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ อ่าเดี๋ยวแก้มแก้มแก้มก่อนเดี๋ยวให้ให้เจมส์ให้เจมส์สะดวกไหม
อ่า อ่าครับ
เจมส์เจมส์จับดีกว่า
ได้ครับ
อ่าโอเคครับแอบแกล้งเล็กน้อย ขอเสียงความอิจฉาหน่อยเร็ว อิจฉากันทั่วหน้า แม้แต่พี่แอลก็อิจฉา เฮ้ย เฮ้ย
ครับผม
ตกใจ
ตกใจเลยครับ
ตกใจ
เย้
เฮ้ย มันพิเศษมากรู้สึกไงรู้สึกไงตอนนี้รู้สึกไง จะเป็นลมน้องจะเป็นลม น้องบอกจะเป็นลมโอ้วันนี้พิเศษมากๆเลยนะฮะเอาละผมประมาณนี้แล้วกันเนาะพอเนาะ
อ่าครับ ครับ
เอาละหรือว่าเอาอีก พอดีกว่าอ่ะปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องก้าวด้วย
ค่ะ
นะเดี๋ยวให้น้องก้าวพักผ่อนก่อน
ได้ค่ะ
นะฮะส่วนเจมส์จิเราไม่ให้ไปไหน
ครับ พักผ่อนก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่ให้ไปน้องพวกเราไม่ให้ไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เจมส์จิเล่นแบบเมื่อกี้กับพี่แอล เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ข้างหลังดีกว่า
อ่าครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้ไหนๆเจมส์จิมาแล้วโอ้คนนี้นี่เขาเรียกว่าความสามารถสูงนะฮะการแสดงก็เยี่ยม
ครับ
โชว์ก็ดี
อ่า
เออร้องเพลงก็เพราะ
นิดหน่อยครับพี่
นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ
ถ้าเกิดขายไปเยอะขึ้นมาร้องเพลงนี่อายเขาตายเลยนะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
ฟังเสียงเพราะจากเจมส์จิสักหน่อยดีไหมพวกเรา เสียงดังๆกับเจมส์จิเลย